เริ่มหรือยังครับเริ่มหรือยัง โอเคนะครับ โอเคครับเอาแรกนะครับขออนุญาตสวัสดีครับ วันนี้ สหกรณ์กองทุนสวนยางนาจะหลวยจำกัดมีการเปิดประมูลยางพารายางก้นถ้วย นะครับทั้งสองลาน และก็ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน ธนกิจรูปดีนะครับท่าน เกษตรชำนาญการเนาะ ที่อยู่เกษตรอำเภอให้เกียรติมา เปิดซองประมูลยางพาราของสหกรณ์กองทุนสวนยางนาจะหลวยจำกัดซึ่งวันนี้นะครับวันที่ 3 สิงหาคม 2564 มีผู้เข้าร่วมประมูลอยู่3รายนะครับซึ่งรายที่ 1 สมบูรณ์ยางพารา รายที่ 2 ทรัพย์ พารา ทรัพย์พารายางพาราและก็เดือนเด่นยางพารานะครับทั้ง3ท่านนะครับวันนี้ จะ ขออนุญาตให้ท่าน เกษตรนะครับได้เป็นคนเปิดซองนะครับว่าราคาประมูลยางเท่าไหร่ยังไงนะครับขออนุญาตครับเชิญครับ